งานใหญ่กลางใจกรุง iQIYI iJOY TH สองพันยี่สิบห้า ปล่อยเซอร์ไพรส์ ไป๋ลู่ ดาราดังจากจีนร่วมงาน iQIYI iQIYI ผู้นำแพลตฟอร์มวิดีโอออนไลน์ แหล่งรวมความบันเทิงยอดนิยมแห่งเอเชีย ได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ จัดงานสุดยิ่งใหญ่ iQIYI iJOY TH สองพันยี่สิบห้า ณ เอสแฟร์ฮอลล์ชั้น ห้า เอ็ม ศูนย์การค้า เอ็มสแฟร์ใจกลางกรุงเทพบรรยากาศภายในงานคับคั่ง ไปด้วยแขกผู้มีเกียรติพันธมิตรคนสำคัญผู้ร่วมมือทางธุรกิจ ศิลปินดารานักแสดงชื่อดังผู้สร้างสรรค์ผลงานบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังกว่าร้อยชีวิต รวมถึงสื่อมวลชนและแฟนคลับที่มารอต้อนรับการเดินพรมเขียวสุดอลังการเต็มพื้นที่ และสุดเซอร์ไพรส์กับนักแสดงสาวยอดนิยมจากประเทศจีน ไป๋ลู่ ที่บินลัดฟ้ามาร่วมงานในฐานะ iQIYI Global Ambassador เรียกได้ว่าสร้างกระแสฮือฮาให้กับชาวไทย จนเกิดเป็นกระแสไวรัลเมื่อ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม iQIYI iJOY สองพันยี่สิบห้า ถล่มโซเชียลขึ้นเทรนด์ X อันดับหนึ่งไทยแลนด์ อินโดนีเซีย อันดับสอง Worldwide เวียดนาม มาเลเซีย และอันดับสามสิงคโปร์อีกด้วย iQIYI iQIYI มอบรางวัลเพื่อเป็นกำลังใจและขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังในการสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพออกมาให้กับผู้ชม โดยได้รับเกียรติจากคุณเควินเยา เควินเหยา Vice President iQIYI International Global Market P A R T N E R S H I P S Investment เป็นผู้มอบรางวัลและสำหรับรางวัลแรกถือเป็นการขอบคุณผลงานที่ครองใจผู้ชมชาวไทยและมียอดการรับชมมาอย่างยาวนานบน iQIYI iQIYI กับรางวัล iQIYI BINGE Watch ที่มอบให้แก่ซิทคอมคุณภาพเรื่อง เป็นต่อ จากช่องวัน สามสิบเอ็ด โดยมีคุณชาคริต คุณเกลือกิติ คุณอู๊ดธีรชาติ และคุณเจี๊ยบเชิญยิ้มขึ้นเป็นตัวแทนในการรับรางวัลและรางวัลต่อมาถือเป็นรางวัลสำหรับผลงานที่โดดเด่น มีคุณภาพถูกใจแฟนคลับกับรางวัล iQIYI Favorite ที่มอบให้กับซีรีส์ iQIYI Original My Stand In ตัวนายตัวแทน โดยมีคุณอัพภูมิพัฒน์และคุณภูมิ ภูริพันธ์นักแสดงนำของเรื่องเป็นผู้รับรางวัล ปิดท้ายด้วยรางวัลที่ได้รับความนิยมสูงสุด ซึ่งถือเป็นคอนเทนต์ที่มียอดชมสูงที่สุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บนแอป iQIYI iQIYI กับรางวัล iQIYI Top Performance ที่มอบให้กับละครเรื่อง ทองประกายแสด The Lady and Her Lover โดยมีคุณใบเฟิร์นพิมชนกเป็นตัวแทนขึ้นรับรางวัล ในส่วนไฮไลท์แรกของงานช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยกับการบินลัดฟ้ามาของ ไป๋ลู่ iQIYI Global Ambassador นางเอกยอดนิยมจากประเทศจีน โดยการเดินทางมาประเทศไทยในครั้งนี้ เธอได้เผยว่ามีความสุขมากๆ ตื่นเต้นมาก และอาหารไทยมื้อแรกที่ได้ทานคือ ต้มยำกุ้งผัดผักบุ้ง ข้าวผัดปูซึ่งไป๋ลู่ชื่นชอบอาหารไทยเป็นอย่างมาก เพราะเป็นคนชอบทานเผ็ดและนอกจากเมนูจานโปรดแล้วในงานนี้นางเอกสาวยังได้นำเอาผลงานการแสดงของเธอมาฝากแฟนๆให้เตรียมรับชมบน iQIYI iQIYI ถึง สาม เรื่อง สาม รสด้วยกัน โดยเริ่มจากซีรีส์เรื่องล่องเรือชีวิตสู่ทิศเหนือ Northward Moonlight Mystique และฟอย ปิดท้ายไฮไลท์แรกของงานด้วยทาง iQIYI iQIYI ขอแสดงความขอบคุณด้วยการมอบรางวัล iQIYI Global A M B A S S D O R ให้แก่คุณไป๋ลู่ โดยได้รับเกียรติจากคุณหยางเซียงหัว หยางเซียงหัว President iQIYI International ขึ้นเป็นผู้มอบรางวัล iQIYI TH ฮอย สองพันยี่สิบห้า กับการเล่าถึงโปรเจกต์รายการวาไรตี้กระแสแรงเขย่าวงการทั่วเอเชียรายการ Starlight Boy โดยได้รับเกียรติจากคุณ เค โอ เค โอ หยาง โคโค่หยาง Company M A N A G I N G Director iQIYI Thailand ขึ้นเวทีพูดคุยถึงโปรเจกต์นี้รายการ Starlight Boy ได้รวบรวมเด็กฝึกผู้มีความฝันกว่า หกสิบเก้า คนทั่วโลกซึ่งจะผ่านการเจียระไนโดยเหล่า GUIDERS นำโดย แดซัง ดาเอซุง จากวงบิ๊กแบง อีซึงกิ ลีซึงกี้ นักแสดงและนักร้องชื่อดัง ชเวยองจุน ชอยยังจุน นักออกแบบท่าเต้นที่มีชื่อเสียงระดับสากล ฮันเฮ ฮันเฮ แรปเปอร์ชื่อดังของวงการ ควอนอึนบี ควอนอึนบี อดีตหัวหน้าวงไอแซดดอกจันวัน ฮุย ฮุย นักร้องชื่อดัง เอริก เอริก จากวง The บี โอ วาย แซด และ ยุน ยุน จากวง เอส ที เอ วาย ซี ร่วมกับ อีซองเคียง ลีซุงเคียง พิธีกรประจำรายการเพื่อค้นหาเก้า ดวงดาวเพื่อเดบิวต์เป็นบอยแบนด์วงต่อไป ซึ่งทาง iQIYI iQIYI ก็ได้เล่นใหญ่พาตัวแทนเด็กฝึก สิบสอง คนจากรายการบินลัดฟ้ามาแสดงเพลง Signal Song กับเพลง Good Luck Be My Luck เพื่อแสดงเป็นครั้งแรกโดยรายการ Starlight Boy ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา สิบเก้านาฬิกา